รับชมความสนุกอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่ผมจะอัปเดตนะ
โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเฟรม F r i Gaming นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีเกมมารีวิว อ่า เกมอะไรหน้าตาคุ้นๆนะครับ เหมือนม็อบนะครับ หนึ่งร้อย บาท เฮ้ย ไม่ใช่ ม็อบ Hundred นะครับ พลังเกินร้อยนะ มันเกินร้อยปะไม่เกินเนาะ ไม่เกิน เออ ก็คือในอนิเมะนะครับ เรื่องม็อบ Hundred ใครเคยดูบ้างครับ ยกมือขึ้นหน่อย เออ คงยกไม่ได้นะ ก็คอมเมนต์กันละกันนะครับบวกหนึ่งครับ หรือว่าเพื่อนๆก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ใครที่เคยดูเรื่อง Mob Hundred แล้วนะครับ ก็บอกผมได้เลยนะ อ่า แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นตัว Mob Hundred นั่นเอง ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าความเก่งกาจของเขาจะขนาดไหนนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบโหมดแบบ ห้าห้า นะครับ ผมจะเล่นเป็นโหมดทดสอบนะครับ เนื่องจากว่าต้องการทดลองตัวละครใหม่ๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เออ skin ตอนแรกเนี่ยมันใช้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เปลี่ยนไม่ได้ เสียงก็เหมือนกันไม่ได้
请开始你的表演。
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อัพเลเวลเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะมาโชว์พลังกันนะครับ เราจะระเบิดพลังเข้าไปเลยครับ เพื่อให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝั่งนู้นก็บอกว่าทำไมไม่เห็นใจตูเลย อะไรวะ เดี๋ยวเราเพิ่มผิดพลาดเปล่า โอเค ตอนนี้ครับเราก็ได้ ตัวละครที่มาใช้ทดสอบนะครับ เอาล่ะ skill แรกนะครับ เป็น skill โล่นะ เราสามารถปลดปล่อยโล่ออกมานะครับ เป็น barrier โล่เหมือนในอนิเมะเลยนะ ใครที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้บ้างครับ ขอเสียงหน่อยจ้ะ วู้ฮู้ นี่ครับ เราก็สามารถยิงสายฟ้านะครับ เป็นพลังจิตนะฮะ ออกไป ส่วน ulti นะครับ เป็นการระเบิดพลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ทำให้ศัตรู slow ครับ หลังจากนั้นก็จะโดนสายฟ้ากระแทกแบบนี้ครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะ ถ้าเราระเบิดพลังเนี่ย เราสามารถปลดปล่อยพลังสายฟ้ารอบตัวอย่างนี้ครับ แล้วเราก็เดินไปได้เลยเนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้นะ แล้วก็ระหว่างที่เราปลดปล่อยเราสามารถยิงพลังจิตไปได้ด้วยนะครับ หรือเราจะโล่บาเรียอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งมันจะมีเกจด้านบนอยู่นะครับ หลังจากที่หมดเนี่ยมันก็จะระเบิดออกนะครับ สร้าง damage อีก แบบนี้ครับ นี่ครับ
我方明星暴走
แล้วซึ่ง ulti เนี่ยผมบอกเลยว่ามันทำให้เราเนี่ยดูโหดขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
我方明星又
นี่ครับ เราสามารถเกาะให้กับเพื่อนได้ด้วยนะ นี่ดูเห็นไหม เราเกาะให้เพื่อนลงร่วมทีม
究极进化
แล้วคิดดูนะ เวลาเรามันระเบิดอ่ะ มันก็แค่ระเบิดคนเดียวอ่ะ
我
เออเราพูดทำไมวะ
进化
โดนไม่ได้ โดนไม่ได้ เรียบร้อยครับ
究极进化
เอ้ย เป็นฮีโร่ที่เก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ มันสามารถที่จะพลิกแพลงนะครับ ได้หลากหลายเลย แล้วแถมยังมีบาเรียด้วยนะ ตอนที่ผมลองเล่นปกตินะครับ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะเปิดให้เล่นแบบทุกตัวมั้ง เออ แบบคนสำหรับคนที่ไม่ได้มาเล่นนานนะนะ โอเคครับ เราก็จบสำหรับฮีโร่หนึ่งตัวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ตัวอื่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวฮีโร่ใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามามีตัวอะไรบ้างแล้วก็น่าสนใจยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่า
看我去灭了
รู้สึกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งครับที่มาใหม่ ไม่ใช่ตัวนี้
想好制裁的对象了。
ตัวนี้ด้วยปะ ไม่น่าใช่ ตัวนี้ไม่ครับ ไอตัวตัวนี้ผมไม่มั่นใจเลยครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย
今天
น่าจะไม่เก่าไม่ใหม่เนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ตัวเก่านะครับ
喜欢吗？
อ่า ตัวไหนวะ ตัวไหนวะ ตัวนี้
快躲开！
โอ้โห เซ็กซี่โคตร เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนใหม่มั่ง แต่แปลกนะเวลาเลือกแล้วทำไมมันต้อง
是谁要来？
เลือกแบบทั้งหมดเลยได้ไหม เออ อย่างเงี้ยแหละ
是谁要来挑战我？
ตัวละครใหม่เหรอครับ ตัวละครใหม่ เออ My Hero My Hero ก็ อ่า ตัวนี้แหละ ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับ นี่ โอ้โห มาอย่างเท่ครับ ไป ของเท่ๆต้องโดนพี่เฟรมก่อนนะ จัดก่อน
欢迎来到学园竞技场，
พี่โตชอบสิ่งนี้โอ้โห
和对方的老师同学们切磋一下吧。
ออนไลน์ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดข้างนอกดีกว่า เอาเจ้าหมีมาทดสอบนะครับ เจ้าหมีน้อย
请开始你的表演。
โอเคครับ ได้เวลาทดสอบ skill แล้ว skill แรกนะครับ เป็น skill กระบอง สามารถตบแล้วทำให้ติด stun ได้ อ่า ส่วน skill ที่สองนะครับ เป็น skill ควงนะ เอ้ย skill แรกสิ skill แรกนะครับ ควงรอบตัว เฮ้ย เจ๋งนะเนี่ย เออว่ะ ตัวนี้ใช้ได้เลย นี่คือการโจมตีธรรมดานะครับ แล้วถ้า ulti ล่ะ โอ้โห เชดแม่งโคตรเจ๋งอะ ดูนะ ผมสามารถปล่อยระยะ skill ได้ขนาดนี้ โอ้โอ้ ขับมอไซค์ครับ โอ้โห เป็นตัวละครที่เจ๋งมากครับ มา ผมจะบึ้นไปแล้วนะ เออ อือหือ บื้นไปไกลๆก่อน อ๋อ แล้วเราค่อยมาขับรถนะครับฟืดอ๋อโอ้โห เจ๋งชิบเป่งเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ไง แล้วเวลาจะหนีใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะใช้ skill ตัวนี้ตามไปฆ่าได้อีกนะ โอ้สมมุติว่าเราหนีไปนี่ เออขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย โอ้โห ระเบิดแล้วก็ ตามด้วยท่านี้นะครับ ไล่แบบเหมือนเป็นการไล่เก็บ สแปร์นะครับ นี่อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เราจะตามไปฆ่าแล้ว พร้อมลุย โอ้ ตูม นี่ไง มาเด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  เฮ้ย มามาเอาไปไหนอะไปไหนแล้วครับ ไปไหนแล้วครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็ต้อง
棒棒的！
ผ่านไป โห มีมอเตอร์ไซค์ขับ แม่งใช้ได้เลยนะ เฟี้ยวดีอ่ะ ผมชอบอ่ะ โอเคครับ ตัวต่อไป ตัวไหนดีอะตัวใหม่
琴虽取意，亦颇精微。
เดี๋ยวผมดูหน้าก่อนนะครับ พอจำหน้ามันได้อยู่ว่าตัวไหนตัวใหม่ตัวเก่า
快躲开！
ตัวนี้ก็ตัวใหม่นะเนี่ย ใช้นกยิงด้วย
哇，要开始了吗？
ตัวนี้ตัวเก่านะครับ
悄悄加个速！
โหแม่งหน้าเงินชิบเป่งเลย <laughs> ตายังเป็นเงินเลย
选择即是承担。
เฮ้ย ตัวนี้ก็ตัวใหม่ครับ ผมยังไม่เคยเล่นเลย เจ้าหญิงหิมะ มาเดี๋ยวลองอีกตัวเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จบคลิปไป
欢迎来到轩辕竞技场，
แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปทดสอบกันเองได้เลยนะ
和对方的老师再切磋一下吧。
เดี๋ยวผมมาทดสอบก่อน อ๋อ skill skill นี้ครับ skill นี้คือเป็นการ dash หนีครับ
请开始你的表演。
อ๋อก็คือสมมุติว่าถ้าเราต้องการอย่างนี้นะครับ เราต้องย้อนนะอย่างนี้ปุ๊บมาแล้วโจมตี แล้วก็ skill ulti
剑舞冰蝶，滴血告捷。
เป็นเน้นเป็นเน้นการ combo ครับ อย่างเช่นมันมาปุ๊บเราก็หลบอย่างนี้ครับ เราหลบฟึบ อ๋อ เราสามารถหลบเข้ามาแล้วก็โจมตีได้ครับ แบบนี้ หลบโจมตี หลบแทง หลบแทง
你淘汰了对手。
เออ แม่งเจ๋งดีว่ะ หลบแทงนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะฟึบเข้าไปแล้วแทงอย่างนี้ครับ แล้วเจาะ แล้วก็ skill แม่งไม่โดน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราลอง skill นี้ดูนะครับ ถอยปุ๊บโจมตี สมมติ skill นี้ใช่ไหมครับ เราถอยก่อนนะครับ เข้าไปโจมตี แล้วถ้ามันหนีทำยังไง เราก็พุ่งเข้าไปแทง ฮึบปุ๊บอืม
我方明星高能。
คล้ายๆกับ เอ่อ ฟิโอน่านะ ใน แอล แอล เลยอะ ฟุ้งปุ๊บ ฟุ้งปุ๊บ
冻结吧！
ส่วน skill ก็ ulti ก็อย่างนี้นะครับ แทงเข้าไป
冻结吧！
我方明星暴走，
อ๋อแล้วก็มีสิทธิ์ติดไอ้นี่ด้วยครับ ติดน้ำแข็งครับ
冻结吧，
เนี่ยครับ สามารถแทงติดน้ำแข็งได้ด้วย
冻结吧，我方明星又是进化。
อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองแบบ แบบ skill ไม่ไม่มีอะไรนะ อ่า โอเค ก็คือต้องเป็น skill แทงนะครับ จะติดติดเหมือนเป็นติด frost นะ สมมุติว่าถ้าเราต้องการติด frost ใช่ไหมครับ เราพุ่งเข้าไปแทง ป๊อปป๊อปป๊อปแล้วก็ตามด้วย skill ulti เลย อึ๊บ หลบ หลบด้วย skill skill ที่ หนึ่งนะ แล้วก็ตามด้วย skill แทงเพื่อให้ติด stun นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา ฟันไปเรื่อยๆนะ มันจะเหมือนติดเป็น passive ด้วยนะครับ ที่แบบว่าฟันแล้วแบบมันจะติดเรื่อยๆนะ เหมือนเป็นการตีรัว หลบ เราหลบครับ เราแทงครับ ตามด้วย ulti
别
ไม่ มันไม่ค่อยแรงนะ แต่เน้น combo นะตัวนี้ ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะ
赢了，棒棒的！
โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากตัวละครมอไซค์เท่ๆนะครับ ที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ โอ้โห มันน่าสนใจมากๆเลยตัว ผมเห็นแล้วชอบอะแม่งเจ๋งว่ะขับมอไซค์ ulti ขับมอไซค์ไปชนอะ <laughs> แม่งห้าวโคตรโคตรห้าวอะ
体育社长参上。
ตัวนี้เหมือน อาร์ วี เลยในเกม อาร์ วี เลย
又有麻烦事了，爽快的解决吧。
นี่ อ๋อ เท่ โอเคครับ วันนี้เนี่ยเราก็ขอจบคลิปไปด้วยตัวละครตัวนี้นะครับ เท่ๆแบบนี้ นี่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย